สวัสดีครับ พบกับผมนะครับที่ปรึกษาการขาย SC วีรภาพเหมือนเดิมนะครับ และก็วันนี้นะครับผมมีความยินดีมากๆเลยนะครับที่ลูกค้าที่กังวลใจในวันทำสัญญา หรือว่าในวันที่ติดต่อผมมานะครับ ว่าติดปัญหาในเรื่องเครดิตต่างๆ ว่าจะออกรถได้ไหมนะครับ และนี่คือคำตอบนะฮะ เราพร้อมส่งให้พรุ่งนี้เช้า9โมง9นาทีนะฮะ เป็นวันที่ 3 เดือน 6 2568 นั่นเองนะครับ กับเจ้าตัว Cab 4 S มาพร้อมชุดแต่งนะครับ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับ มาพร้อมชุดแต่ง S Sporty แล้วก็ แม็ก TE 37 นะครับ โหลดหน้า 2 หลัง 3 ให้อย่างหล่อๆ ดุๆ แบบนี้เลยนะครับ ทุกคนมีความเชื่อมั่นอยู่แล้วว่า พร้อมกำลังใจนะครับ ไม่ว่าคุณจะติดปัญหาอะไร เราพร้อมยินดี เราพร้อมช่วยมีคำแนะนำให้กับทางลูกค้านะครับ และก็อย่าลืมนะครับเดือนนี้นะครับ มิถุนายนนี้วันที่1นะครับประกันภัยชั้นหนึ่งนะฮะอย่าลืมว่าตอนนี้ ทางประกันภัยเขาเริ่มเปลี่ยนแล้วนะครับ ลูกค้าที่ออกรถนะครับ ต้องมี ใบขับขี่นะครับ หรือลูกค้าท่านใดยังไม่มีใบขับขี่ ก็สามารถแจ้งมาทางฝ่ายขายเราได้นะครับ ออกรถป้ายแดงนะฮะแจ้งมาทางฝ่ายขายเราได้เลยว่า บุคคลท่านนี้เป็นแฟนเป็นพี่เป็นใครก็ได้นะครับ เพื่อยืนยันสิทธิ์ในการ ให้เราแจ้งประกันภัยชั้นหนึ่งแต่ว่านะครับประกันภัยชั้นหนึ่งนี้นะครับ เราสามารถแจ้งคุ้มครองได้สูงสุดถึง 5 คนเลยทีเดียวนะครับ ลูกค้าอย่าลืมนะครับ วันที่ 1 มิถุนายน 2568 กฎหมายใหม่มาแล้วนะครับอ่ะตรงนี้พักประกันไว้ก่อนเนาะนะครับ ตัวนี้นะครับ Cab 4 4ประตู S เรานะครับ พร้อมชุดแต่งชุดนี้นะครับ ลูกค้าผมคันนี้ใช้ดาวน์อยู่ที่ 25%ใช้ดาวน์อยู่ที่ 25%พร้อมชุดแต่งและก็ส่วนลดอีกมากมาย แบบนี้คุณจะอดใจไหว อย่างไงได้ ก็ขอเชิญนะครับที่นี่นะครับ บริษัทอีซูซุนครหลวงสาขานวนครนะครับ ฝั่งขาออกไปทางสระบุรีนะครับ ผ่านมาทางนี้นะครับ ก็แวะเข้ามาสอบถามทักทายกับแคมเปญโปรโมชั่นดีๆ แบบนี้ให้ทุกคน ได้สัมผัสอย่างแน่นอนมาถึง ทักถามหาเลยว่าที่ปรึกษาการขาย SC วีรภาพคนไหน อยากมาออกรถ หรือโทร นัดหมายผมก็ได้นะครับที่ 0648914119 ยินดีให้บริการมาชมตัวรถได้เลยครับผม